ทีนี้ระบบงานขายอะค่ะ
หมายถึงตอนที่เริ่มโครงการใช่ไหมครับ Marketing เองก็ต้องมีการทำแคมเปญออกไปทำป้ายของโจรสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ถูกต้องทีนี้
การทำราคา
เวลาเรา setting อะค่ะ เวลามีลูกค้าเข้ามาติดต่อหรือมีอะไรต่างๆ พวกนี้จะมีเป็นแอปพลิเคชันอะเอาไว้ให้เราบันทึกพวกข้อมูลลูกค้าเนาะอย่างหลาย ๆ ที่หลายๆ sale gallery ถ้าเรายังไม่มีระบบใช้ก็อาจจะทำเป็นบน Google Form เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราต้องเอาตรงนั้นมา Import เข้าระบบหรืออะไรต่างๆ แล้วไป แต่ตรงเนี้ยมีเป็นแอปพลิเคชันรองรับให้เลย ก็คือลูกค้า walk มาปุ๊บเราอ่ะลูกค้าคะ ชื่ออะไรคะอะไรแบบก็เก็บบันทึกข้อมูลลูกค้าผ่านตัวระบบแอปพลิเคชัน หรือจะใช้เป็นการสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ก็ได้ QR code แบบนี้ก็ได้ทำเป็นบาร์โค้ด QR code แปะไว้ตามพวก sale gallery หรือว่าแปะไว้ตามพวก บูธต่างๆของเราบนสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นบน Facebook Twitter TikTok อะไรต่างๆ พวกนี้ใส่ได้หมดนะคะ แล้วก็ข้อแบบสอบถามหรือรายละเอียดที่ต้องให้ลูกค้ากรอกอะค่ะ อันนี้เรากำหนดได้เองนะคะ ตามความต้องการของเรา อันนี้เป็นข้อมูลลูกค้า นะคะ ข้อมูลลูกค้าที่ถูกบันทึกเข้ามาแล้วว่ามี ลูกค้าชื่ออะไรบ้างนะคะ จะใช้เป็นการกรอกข้อมูลก็ได้ บันทึกผ่านแอปเมื่อกี้ หรือเป็นดึง Import มาจากพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าใช้เป็นเครื่องอ่านบัตรประชาชนในการดึงบันทึกข้อมูลลูกค้าก็ได้เหมือนกัน พวกการติดตามลูกค้าหรือการ force ลูกค้าแบบนี้ค่ะ เซลล์หลาย ๆ ที่เนี่ย ถ้าจำได้ถือว่าเก่งมาก แต่สตังค์เป็นเซลล์ที่จำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสตังค์มีตัวนี้มาช่วย ก็คือเวลาสตังค์โทรหาลูกค้าอ่ะโทรไปแล้ว ลูกค้าว่ายังไงสตังค์ก็จะมาบันทึกไว้ แล้วก็ต้องโทรอีกทีเมื่อไหร่เราก็จะใส่ next date ไว้เราติดต่อเขาผ่านช่องทางแหละอ๋อวันนี้ลูกค้า walk มาที่ sale gallery ค่ะ วันนี้หนูโทรไปหาลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้าแชทมาค่ะ วันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เป็น status เอาไว้นะคะ ทีเนี้ยพอถึงจุดที่เราต้องติดตามเขาในรอบถัดๆไป ก็จะมีระบบมาแจ้งเตือนให้ว่าลูกค้าต้องโทรหาลูกค้าคนนี้นะต้องโทรหาลูกค้าคนนั้นนะแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นโครงการนะคะ โชว์ให้เห็นว่า อันนี้มีโครงการอะไรบ้างที่เราขายอยู่นะคะณปัจจุบัน โครงการไหนที่เราต้องการจะขายคลิกเข้าไปเลย เราอัปโหลดพวก Master Plan Floor Plan ลงไปในระบบได้นะคะ แล้วก็มีการใส่สีสถานะของโครงการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็คือบ้านพร้อมขายนะคะ สีแดงคือบ้านที่จองแล้ว สีเหลืองนะคะ คือบ้านที่ทำสัญญาแล้ว สีฟ้าคือบ้านที่กำลังผ่อนดาวน์อยู่ สีเขียวคือโอนแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแนวราบ สีม่วงก็คือพวกกลุ่มบ้านตัวอย่าง หรือว่าถ้าเป็นแนวสูง สีม่วงก็จะเป็นห้องที่เรากันเอาไว้ทำห้อง presale อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ เซลล์แค่ทำงานปกติ มีการออกเอกสารให้ลูกค้าแล้วสีสถานะจะเปลี่ยนไปเอง นี่แบบนี้ ในแต่ละบล็อกก็จะมีรายละเอียดของลูกค้า บ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ซอยไหน มุมไหน แปลงไหน ห้อง type อะไร อยู่ชั้นอะไร ตึก A ตึก B ตึก C ดูรายละเอียดพวกนี้ได้ทั้งหมด เมนูงานขายของเซลล์อะค่ะ ถ้าสังเกตสีสถานะจะมีทั้งสีส้ม แล้วก็สีเทา สีส้มเนี่ยแปลว่าเขาคลิกเข้าไปทำงานได้ ส่วนสีเทาเนี่ยแปลว่ายังไม่ถึง status ตรงนั้นแบบนี้นะคะ หรือว่าเกิน status นั้นมาแล้วทำให้คนที่เป็นคนขายเนี่ยไม่งงแล้วก็ไม่สับสน เพราะว่าเมนูมันจะเปิดปิดเปิดปิดตามสถานะที่อยู่ในปัจจุบันแบบนี้เนาะ ก็จะมีตั้งแต่การออกใบเสนอราคานะคะ เราสร้างใบเสนอราคาในระบบได้เลยว่าลูกค้าชื่อคุณอะไร ใบเสนอราคามีรายละเอียดยังไงบ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะคะ ของโปรโมชั่นที่เราจะต้องมีให้กับลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็กรอกข้อมูลลงไปได้นะคะ ลูกค้าจะเอาของหรือไม่เอาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว pattern ใบเสนอราคา อาจจะมีการใส่ตัวใบเสนอราคาลงไปหลายๆ pattern แบบฟอร์ม เพื่อสร้างรายละเอียดให้สวยงามแบบนี้ การจองตอนที่ลูกค้ามาขอใบเสนอราคากับเราอะค่ะ เราจะมีการติ๊กเอาไว้ว่าลูกค้าคนนี้ คาดว่าจะกลับมาจองได้นะ ลูกค้าคนนี้จะคาดว่าจะกลับมาจองได้นะ ก็ใส่เป็นติดดาวใบเสนอราคาไว้เนาะพอเราติดดาวไว้เรียบร้อยปุ๊บพอลูกค้ากลับมาจองแปลว่าเซลล์ไม่ต้องคีย์ซ้ำแล้วนะ ดึงข้อมูลมาเลยแล้ววางเลยแล้วเรา proof ข้อมูลอย่างเดียว ราคาขายตรงที่ตกลงกับลูกค้าไหม มีส่วนลดเพิ่มเติมหรือเปล่า วันจองจ่ายเงินเท่าไหร่ วันทำสัญญาจ่ายเงินเท่าไหร่ ผ่อนดาวกี่งวด ทั้งหมดเงินงวดดาวเท่าไหร่แบบนี้นะคะ แล้ว รายละเอียดเกี่ยวกับงานจองก็จะออกเป็นสัญญาแบบนี้มาให้ เป็นเอกสารการจองแบบนี้ให้เลย เป็น pattern ให้ นี่อันนี้เป็นเอกสารการทำสัญญาการซื้อขาย เราอาจจะให้ฝั่งที่เป็นนิติกรรมของบริษัทเราเนาะเข้ามามอนิเตอร์ว่าโอเคสัญญาซื้อขายของเรากับลูกค้าเป็นยังไงนะคะสัญญาทำเมื่อไหร่เงินถูกไหมเงินดาวเริ่มเมื่อไหร่วันโอนตามสัญญาเริ่มประมาณช่วงไหนอย่างนี้ก็มีการกำหนดรายละเอียดพวกนี้ลงไปในระบบได้จำนวนเงิน recheck เฉยๆอันนี้ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะแค่ recheck ข้อมูลอย่างเดียวเว้นแต่ว่าตัวเลขมันผิดวันที่มันผิดแล้วก็ค่อย edit ข้อมูลนะคะอาจจะมีการโปรแกรมเขาจะตั้งตารางแบบนี้ให้ auto เลยว่าตัวสัญญาเนี่ยจะต้องชำระวันนี้มูลค่ากี่บาทงวดดาวงวดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปนะคะวันที่เท่าไหร่บ้างแล้วเดี๋ยวโปรแกรมเขาจะหยิบตัวเลขวันที่ตรงนี้กับตัวเลขจำนวนเงินตรงนี้ไปทำรายงาน cash flow forecast ให้เลยว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย คาดว่าเงินจะเข้ามาช่วงไหนบ้างทำให้ผู้บริหารมองเห็นภาพได้ชัดเลยว่าอ๋อบ้านหลังนี้จะจ่ายเงินวันนั้นวันนี้จะโอนวันนั้นวันนี้วันนี้ยังไงถ้าเราบอกว่าเอ๊ะเวลาที่เราต้องการที่จะให้ลูกค้าชำระเงินค่าใช้จ่ายต่างๆได้ง่ายก็ทำเป็นลักษณะของ QR หรือ barcode แบบนี้นะคะแล้วก็เอาไป ใส่บนเอกสารสัญญาให้ลูกค้าสแกนแล้วก็จ่ายเงินได้ง่ายเลยนะคะ หรือว่าบางที่ก็เอาไปเชื่อมต่อกับธนาคารก็มีนะ เวลาที่ statement ธนาคารมาก็ใช้อัปโหลดเข้าไป โปรแกรมก็จะชนให้เลยว่ายอดไหนที่ของบ้านหลังไหนแล้วก็ชนได้ทันที การโอนกรรมสิทธิ์อะค่ะ ก็จะมีให้เรามอนิเตอร์ข้อมูลเลยว่าลูกค้าเจ้านี้ชื่ออะไร ยอดขาย มีส่วนลดไหม มีพื้นที่เพิ่มลดหรือเปล่า เพราะเผื่อบางทีมันมีพื้นที่รังวัดเพิ่มเติม อาจจะมีการเพิ่มลดของมูลค่าได้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ recheck ข้อมูลตรงนี้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ลูกค้ายื่นกู้กู้ผ่านไหม ถ้ากู้ผ่านมีเงินคืนลูกค้าหรือเปล่า หรือว่าการคำนวณพวกค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในวันโอนนะคะ ตามพื้นที่รังวัด พื้นที่ใช้สอย ปีทะเบียนบ้านการประเมินที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆ พวกนี้ราคาประเมินของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพื่อจะเอามาคำนวณแบบนี้ก็ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วเดี๋ยวโปรแกรมเขาจะ generate มาให้ auto นะคะ
เพื่อความง่ายทีมงาน Mango เองก็มีแบบฟอร์มหลายๆอย่าง support ให้เพราะเรามีทีม
เมื่อวานมีลูกค้าตั้งถามเจ้าหนึ่งบอกว่า
implement ด้วย
เอ๊ะ สตังค์ไอ้พวกตาคุดเนี่ยมันปริ้นจากระบบได้เหรอ แล้วพี่อีกคนนึงที่เป็นบริษัทเดียวกันเขาบอกว่าปริ้นได้ครับ ตอบแทนตังเลยเขาบอกว่าปริ้นได้ แต่ที่ทุกวันนี้เราไปปริ้นที่ที่ดินคือเราจ่ายเงินให้เขาแล้วเราไปรอเขาปริ้นแต่มันอาจจะเสียเวลาสำหรับบางทีพี่โอนคอนโดทีละ20หลัก20ห้องอย่างเงี้ยไปนั่งรอเขาปริ้นน่าจะเหนื่อยเลย อันนี้เราปริ้นใส่เซ็ตไปเลยก็ถึงเวลาเขาเซ็นอย่างเดียวต้อง stamp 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 อย่างเดียวนะคะปริ้นได้นะคะ มีคน confirm ให้หลายเจ้าแล้วว่าปริ้นได้นะคะ การยกเลิกนะคะ กรณีลูกค้าอาจจะกู้บ้านไม่ผ่านหรือเปลี่ยนใจหรืออะไรแล้วแต่ตัวระบบอะค่ะจะบอกเราเลยว่าลูกค้าจ่ายเงินมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว แล้วเราเนี่ยต้องการที่จะ คืนเงินให้กับลูกค้าคนนั้นไหม ถ้าเราต้องการคืนเงินเราใส่ที่ช่องนี้ได้เลย อาจจะมีการทำเป็นจดหมายนะคะ ชี้แจงกันระหว่างเรากับลูกค้าว่าอ๋อนี่นะเราจะคืนเงินเหตุผลไม่ของการริบเงินหรืออะไรต่างๆ เพราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีการใส่รายละเอียดข้อมูลพวกนี้ได้ หรือการย้ายแปลง ย้ายห้องย้ายหลังอย่างนี้ เรา move ได้นะคะ เรา move เงินได้ย้ายได้ย้ายข้ามโปรเจกต์ยังได้เลยเนาะโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือ ส่วนใหญ่เหตุการณ์นี้จะเกิดกับคอนโดนะคะเราอาจจะมีการทำเอกสารแนบท้ายอะไรต่างๆ พวกนี้เพื่อที่จะให้ เป็นการเปลี่ยนชื่อในสัญญา และอาจจะมีการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำพวกเอกสารการโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือในระบบแล้วมีประวัติให้ด้วยเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เซลล์ มีการยื่นกู้ให้ลูกค้า มีการส่งเอกสารให้ลูกค้าหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ครั้งบางทีเราจำไม่ได้ว่าเราส่งธนาคารไหนไปแล้ว หรือว่าลูกค้าเจ้านี้ส่งเอกสารมาอะไรยังไงยังไง ส่งครบหรือเปล่า เรามีตรงนี้ให้บันทึกข้อมูลได้ว่า วันนี้ลูกค้าส่งเอกสารมานะ วันนี้ลูกค้าทำอย่างนั้นนะ วันนี้ลูกค้าทำแบบนี้นะ แล้วก็เอกสารที่ส่งมามีอะไรบ้างนะคะ status กับธนาคารเป็นยังไง วันไหนที่ feedback กลับมาจากธนาคาร ลูกค้ากู้ผ่านกู้ไม่ผ่านยังไง ก็กรอกข้อมูลลงมาตรงนี้ได้เลย แบบนี้มีรายงานให้ดูด้วยนะคะ ว่าลูกค้าสำหรับคอนโดนี้หรือโครงการนี้เนี่ยมีการกู้ไปแล้วกี่ธนาคารผ่านไม่ผ่านยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้าง ตัวอย่างของบ้านตัวอย่างเราใส่รูปภาพลงไปในระบบได้นะคะ เพื่อให้ลูกค้าดูว่าโอเคบ้านตัวอย่างมีหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะเผื่อเป็นไกด์ให้ลูกค้าไปแต่งบ้านตาม ของโปรโมชั่นที่เราแถมให้กับเขาไปค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในวันโอนมีอะไรนะคะ ดูจากรายละเอียดตรงนี้ได้ ประวัติการรับเงินนะคะว่าเซลล์มีการรับเงินมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง แล้วแต่ละครั้งเนี่ยมีการบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบหรือยังผ่านทางบัญชีมีการ confirm แล้วหรือยังก็ recheck ข้อมูลจากตรงนี้ได้เลยนะคะ
Mango ERP ครบ จบ ทุกฟังก์ชัน บริหารโครงการอย่างมืออาชีพ